พูดอย่างคนฉลาดมีปัญญา เพราะในหลักพุทธศาสนานั้น ขอทำความเข้าใจอีกสักครั้งหนึ่งว่า ไม่มีการดลบันดาลให้ใครเป็นอะไร คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าดลบันดาล ให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่เราพูดว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านมีความสุขให้มีความเจริญ นี่เขาเรียกว่าพูดอย่างเด็กอมมือ เด็กที่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนแม้อนุบาลกับเขาเลยเนี่ยพูดไปนะพูดไปตามเขาพูดไปตามความเขา ถ้าพระเป็นคนพูดเรื่องนี้แล้วแม้พระองค์นั้นนี่แย่เต็มทีเลยทีเดียวแปลว่าไม่ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่เข้าใจหลักการทางพระพุทธศาสนา จึงไปพูดว่าขออำนาจพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยใช้ถ้อยคำเช่นนี้กับชาวบ้าน ถ้าเราฟังพรที่พระท่านให้เป็นภาษาบาลี ล้วนแต่เป็นข้อปฏิบัติทางนั้น เช่นว่าท่านได้ฟังบ่อยๆว่าสัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโต ขอให้ท่าน ทำตนให้เป็นคนหายโรค มันด้วยปฏิบัติธรรม ขอให้ท่านทำตนให้เป็นคนสงบ จากอันตรายด้วยประการทั้งปวงเนี่ยเรื่องให้พรเรื่องสอนทั้งนั้นเรื่องเตือนทั้งนั้น หรือคำที่พระท่านว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุ จงงดเว้นจากสิ่งที่เป็นจันไรด้วยประการทั้งปวง อะไรที่มันเป็นความชั่วเป็นตัวอุบาทเป็นจันไร ท่านสอนให้เรางดเว้น ถ้าเรางดเว้นแล้วเราจะมีความสุขกายมีความสบายใจความสุขความสบายนั้นเกิดจากการงดเว้นจากความชั่ว เกิดจากการประพฤติคุณงามความดีนั่นคือเนื้อแท้ของพระศาสนา เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนานี้ไม่มีคำว่า ดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ แต่มีคำว่าท่านจงทำอย่างนั้นท่านจงทำอย่างนี้ แล้วท่านจะมีความสุขท่านจะพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน อันนี้โยมเข้าใจไว้ให้ดี ว่าพุทธศาสนามันเป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปเที่ยววิงวอนทำไม ไปบนบานศาลกล่าวทำไมไปติดสินบนกันทำไม คอร์รัปชันกันทำไมนักหนาเดี๋ยวนี้เขาว่าให้ปราบคอร์รัปชัน แต่ว่าในศาสนานี่ยังมีคอร์รัปชันโดยจิตใจ ที่เราไปพูดกับพระพุทธรูปว่าถ้าหายแล้วจะเอาสิ่งนั้นมาแก้เอาสิ่งนี้มาแก้นะคือการคอร์รัปชันไปให้สินบนให้สินบนหลวงพ่อทั้งทั้งที่หลวงพ่อไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่รู้เรื่องแต่ไอ้ลูกช่างทั้งหลายไปนั่งว่าอยู่คนเดียว แล้วลูกช่างนั้นมันเป็นอย่างไรไม่โง่แล้วจะว่าอย่างไร ถ้าไม่พูดว่าโง่แล้วจะว่าอย่างไรมันก็โง่กันตอนนั้นเอง เรามาวัดชลประทานกันคนละหลายปีแล้ว เลิกโง่กันเสียทีไอ้เรื่องอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับเรื่องเหลวไหลอย่างนั้นต่อไป ทีนี้ก็เมื่อมีการนับถือวัตถุ เราก็สร้างวัตถุกันขึ้นเพื่อจำหน่ายจ่ายแจก เวลานี้วัตถุมีมากพระพุทธรูปมีมาก องค์เล็กองค์น้อยเป็นล็อกเก็ตบ้างเป็นอะไรต่ออะไรบ้าง แล้วก็โฆษณาว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลาย ท่านมีสิ่งนี้ไว้จะเป็นมงคล มันจะเป็นมงคลขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราเพียงแต่มีสิ่งนั้น เรามีล็อกเก็ตและเราไปดื่มเหล้า เรามีล็อกเก็ตและเราไปสนามม้า เรามีล็อกเก็ตแล้วเราไปทำอะไรเหลวไหลกลางค่ำกลางคืน เราเป็นคนไม่เอางานเอาการเป็นคนเกียจคร้านเหลวไหล และผูกพระไว้มันหนักคอทำไม คือไม่รู้ไม่เข้าใจผูกไว้ด้วยความโง่ความเขลา มีพระไว้กับตัวด้วยความเขลาก็มี มีอย่างคนฉลาดก็มี คนฉลาดนั้นเขาไม่ต้องมีก็ได้เพราะรู้ว่าพระอยู่ในใจคิดแต่มันเป็นพระพูดแต่เป็นพระทำให้เป็นพระมันก็มีพระอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาอะไรมาแขวนให้มันหนักคอเปล่าๆแล้วก็เป็นการล่อแหลมจากขโมยด้วย ขโมยเห็นสายสร้อยใหญ่ๆมันก็อยากได้ทองไปขาย ไม่อยากได้หลวงพ่อหรอกแต่มันอยากได้ทองนี่มันจะฆ่าเราเสียอีกด้วยอันตรายจะเกิดขึ้นอย่างนี้ นี่เรียกว่าเราไม่เข้าใจ และเมื่อไม่เข้าใจก็คนฉลาดในทางเศรษฐกิจก็หาโอกาสขายของ ขายพระเครื่องขายเหรียญขายแหวนขายสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคนก็อยากได้ อยากได้แหวนอยากได้เหรียญ วันนั้นไปกับสมเด็จสังฆราชคนมายืนหน้าตลอนถามว่าทำไมขอเหรียญขอเหรียญ ขอเหรียญสมเด็จเพราะว่าสมเด็จไปไหนก็มีเหรียญไปแจก ย่ามที่หนักนะไม่ใช่หนักอะไรหนักเหรียญเขาหนักแหวนนั่นแหละเอาไปแจกชาวบ้าน คือยิ่งแจกก็ยิ่งโง่กันไปทุกวันทุกเวลา คนมันยิ่งโง่กันไปเรื่อยๆนี่ยิ่งแจกเหรียญนี่ยิ่งทำให้มันโง่แจกแหวนก็ทำให้โง่ แจกเครื่องรางของขลังก็ทำให้คนโง่กันไปทุกวันทุกเวลา แล้วเมืองไทยจะไปรอดอย่างไร เมื่อจิตใจคนยังโง่กันอยู่แล้วจะบริหารประเทศชาติได้อย่างไรจะพาประเทศไปได้อย่างไรแต่คิดอะไรแบบโง่ๆมันก็ไปไม่รอดมันไม่เข้าถึงตัวศาสนา แล้วก็เมื่อวานนี้มามาไม่ได้ฟังเอง แต่โยมที่ขับรถมารับไปราชบุรีเล่าให้ฟัง บอกว่าที่เขาพูดว่าเรื่องเอกลักษณ์ไทยอะไรตอนเช้าๆ สถานีวิทยุของทหารเนี่ย พูดว่าเรื่องการบวชนาคเนี่ยมันต้องมีการทำฝันนาคต้องมีการแห่ให้สนุกถ้าไม่ทำอย่างนั้นคนจะไม่ถึงศาสนาคนจะห่างศาสนา ไอ้คนเขียนก็โง่ไอ้คนอ่านก็โง่ไอ้สถานีวิทยุนั่นก็โง่โง่ออกประกาศเรื่องโง่โง่ออกมาแล้วอ่าไม่พูดออกมาได้ว่าอย่างนั้นศาสนามันไม่อยู่ที่กลองยาวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แกวงนะไม่ได้อยู่ที่กินเหล้าเมาและแห่นาคเต้นแรงเต้นกาไปอย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวศาสนาเนี่ย ตัวศาสนามันอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนในทางพระศาสนา แต่คนเขียนเอกลักษณ์ไทยมันไม่รู้เรื่องแล้วก็เขียนส่งเดชไปอย่างนั้นเองอ่ะนี่เรียกว่ามันไม่ถูกต้องที่พูดออกไปอย่างนั้นนะทำให้คนที่ไม่รู้ก็ยิ่งไม่รู้หนักเข้าไปโง่ก็ยิ่งโง่หนักเข้าไปอีก